ดูดิ ไอ้เปิดไฟแล้วดับไฟแล้วเอา เอาเฮ้ย ตอนนี้เที่ยงสิบสองแล้วนะขบวน ด่วนเจ็ดหกวันนี้ช้ายี่สิบหกนาทีนะครับ ไม่สบายนะครับเสียงเป็นเปลี่ยนหน่อยนะครับ มาห้าคันครับวันนี้ เดี๋ยวดูว่าคนจะยืนหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปทำ เจ็ดหนึ่งนั่นน่ะ ชุดนี้นะครับ โอ้ อัดมาเต็มที่เลยครับ ความเร็วร้อยเลยนะครับ อือ ยาวๆเลยห้าคันนะครับโอ้โหนี่นี่ ยาวๆเลยนะครับ มาแล้วมาแล้วไม่รู้มีคนยืนหรือเปล่านะไม่ได้ดูเลยลืมเฉยเลยโอ้อุตส่าห์พูด ไปแล้วครับด่วนเจ็ดหกนะครับวันนี้ ช้ายี่สิบเจ็ดเลยนะครับ ตอนนี้เที่ยงสามสิบเจ็ดขบวนสี่สามสี่ตามเวลานะครับ รถท้องถิ่นนะครับสี่สามสี่ วันนี้มีขบวนเก้าสามห้านะครับ เป็นรถกลางวันนะครับ รถเร็วกลางวัน แต่เป็นรถเสริมนะครับ เก้าสามห้าเนี่ยมันจะ มันเป็นรถเสริมนะแต่ว่ามันจะไม่ทับกับขบวนอะไรเลยนะแต่ว่า ถ้าเก้าสามหกเนี่ยมันจะทับกับสี่สามเอ้ยหนึ่งสามสี่นะครับ เพราะว่ามันตามหลังหนึ่งสามสี่ไง มันจะทับกันนะครับ ตามหลังกันไปเลยอะ อ้าว ลงรอบแล้ว สี่สามสี่นะครับ น่าจะหนึ่งศูนย์สามสามนะครับ <coughs> มาแล้วมาแล้ว ชุดนี้นี่อยู่นานมากนะครับ อยู่สามชุดเลยนะครับ อยู่แก่งคอยเนี่ย อยู่กับสายนี้ หนึ่งศูนย์สามสามดูท่อเดี๋ยวโอ้โห แหลมมากนะครับ โอ้ ผ่อนหายเลยนะครับ ไปแล้วครับสี่สามสี่นะครับรถท้องถิ่นนะครับ ตอนนี้บ่ายสองหนึ่งนาทีนะขบวนเจ็ดสิบห้านะครับ แดดแรงมากนะวันนี้ช้าอยู่ เอ่อประมาณสิบนาทีนะครับโดยประมาณนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเหลือสี่คันนะครับ มาแล้วมาแล้วเพราะว่าชุดห้าคันที่สำรองปีใหม่อ่ะมีแค่ชุดเดียวนะครับนอกนั้นสี่คันหมด มาแล้วมาแล้ว กี่คันครับเฮ้ยเหมือนห้าเลยนะ อุ้ยห้าคันห้าคัน โอ้ ชุดห้าคันนะครับมีสองชุดนะครับ โอ้ผู้โดยสารก็เต็มนะครับ นี่ชุดห้าคันนะครับ ชุดที่สองนะครับไปแล้ว ด่วนเจ็ดห้าแล้วเสียงเป็นอะไรเนี่ย ตอนที่สี่โมงสิบห้านะขบวนสี่สามเก้านี่ตามเวลานะครับ เสียงผมมันเหมือนมีอะไรติดอ่ะ สี่สามเก้าตามเวลามีเก้าสามห้าตามหลังมาด้วยนะครับ ก็สี่สามเก้าถึงปลายทางขบวน คิดว่าขบวนห้าสามห้าก็น่าจะออกหนองพวงนะครับ มาแล้วครับมาแล้ว รถท้องถิ่นนะครับ สี่สามเก้า ชุมทางบัวใหญ่เอ้ยชุมทางแก่งคอยนะครับชุมทางบัวใหญ่นะครับ จอดทุกป้ายนะครับ มาแล้ว ก็ยังใช้สองคันอยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีหยุดปีใหม่นะก็วิ่งทุกวันนะครับ วิ่งให้ผู้โดยสาร ว้าน่าจะหนึ่งศูนย์สองหกหรือเปล่า เอ้าลงรอบแล้ว โอ้วันนี้ผู้โดยสารเยอะนะครับ ลงรอบไปแล้วนะครับ เร่งต่อไปแล้ว ไปแล้วครับสี่สามเก้านะครับเดี๋ยว มีขบวนเก้าสามห้านะครับตามหลังมานะครับ ขบวนต่อไปนะครับผมจะเป็นขบวนเก้าสามห้านะครับ ต้นทางกรุงเทพปลายทางอุดรนะครับ เป็นขบวนพิเศษโดยสารนะครับ ช่วงปีใหม่นะครับ วันนี้ช้าสองนาทีนะครับ เอ่อรู้สึกว่าจะช้าเพิ่มนะครับ เพราะว่ามีเบาทางนะครับ ตอนนี้ก็สี่โมงสี่โมงสี่สิบสามนะครับ ตามหลังสี่สามเก้าไปเลยนะครับ มาแล้วหรือเปล่านะอ๋อน่าจะมาแล้วนะครับ มาดูกันว่าได้หัวอะไร น่าจะเป็นหัวเดิมนะครับ ก็มีสองรอบนะครับในกลางวัน ก็จะมีรอบวัน อ๋อวันไหนอะ น่าจะสามสิบเอ็ดนะครับ ที่ผมถ่ายวันนั้น สามสิบเอ็ดหรือสามสิบนี่แหละ แล้วก็มีรอบวันนี้อีกนะครับ อาจจะรอรถมานะครับยังไม่โผล่เลยนึกว่ามาแล้ว ตอนนี้สี่โมงสี่สิบหกนะครับ มาแล้วครับขบวนเก้าสามห้านะครับ ตีกลับเป็นเก้าสามหก เอ่อ คืนนี้นะครับ รถเสริมปีใหม่นะครับ วันนี้ช้าอยู่ประมาณหกนาทีนะเนี่ย หกถึงห้านาทีนะครับ ประมาณนั้นนะครับโอ้น่าจะหัวเดิมนะครับ โอ้นานๆมีทีนะครับ รถแบบนี้ในสายนี้มันไม่มีเลยนะครับ มันไม่มีวิ่งเลยนะครับแบบนี้เนี่ย ก็เลยดูจะดูแปลกตานะครับ มาแล้วมาแล้วอือเย็นๆนะครับแหมออกสิบเอ็ดโมงสิบห้านะครับ โอ้น่าจะอยากให้วิ่งประจำมากนะครับ โอ้เด้งเด้งเด้งอือหือดูดิ ไอ้เปิดไฟแล้วดับไฟแล้วเอา เอาเฮ้ย เออ ดูดิ เอ้าทำไมเป็นเสียงแบบนั้นอ่ะ นี่โอ้โหเป็นสิบคันเลยนะครับ <coughs> บกลเปิดหวีทักทายนะครับ สุดยอดสุดยอด